ปักหลักสู้ยึดกาซ่า กลุ่มต่อต้านถล่มสองเมืองท่าอิสราเอลยับ วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก รบกันเดือดพลั่กเลยนะคะในฉนวนกาซ่า ไม่มีเพลาเลย เมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองกำลังต่อต้านของชาวปาเลสไตน์ได้ยิงจรวดจากฉนวนกาซาไปยังเมืองท่าอัชดอดและอัสเคลอนของอิสราเอล อัชเคลอนนี้เป็นศูนย์อุตสาหกรรมนะคะ แต่ อัชดอดเป็นเมืองท่าซึ่งมีท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในอิสราเอล มีการส่งของขายของรับของที่นี่กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ พังเมื่อไหร่เจ๊งบงนะคะ ท่าเรือไอลัดทางตอนใต้อะล่มละลายไปแล้ว งานนี้อัชดอดกลายเป็นเป้า สื่อมวลชนอิสราเอลรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย และทรัพย์สินได้รับความเสียหายจำนวนมากจากการโจมตีครั้งนี้นะคะ กองกำลังต่อต้านแห่งปาเลสไตน์อ้างเป็นผู้รับผิดชอบยิงจรวด ยิงเป็นกลุ่มเลยนะคะ ระบุว่าเพื่อตอบโต้การสังหารหมู่พลเรือนของกองทัพอิสราเอล วันหนึ่งหลายร้อยถ้าไปดูภาพในสื่ออิสระของอินโดนีเซียและของ วี เค นะคะ จะเห็นความโหดร้ายชัดเจนมาก ตามที่หนังสือพิมพ์อิสราเอลฮายอม รายงานเบื้องต้นบ่งชี้ว่าการโจมตีโดยตรงที่เมืองอัชเคลอนทำให้อิสราเอลต้องส่งหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเร่งไปให้ความช่วยเหลือ แสดงว่ามีผู้บาดเจ็บ เทศบาลอัชเคลอนรายงานความเสียหายเอ่อเกี่ยวกับว่ามีสถานที่ทำงานวัตถุอุปกรณ์เสียหายแต่ไม่ได้รายงานเรื่องผู้บาดเจ็บ แต่สื่อช่อง สิบสอง สิบสาม ของอิสราเอลนะคะ รายงานว่ามีผู้บาดเจ็บกว่า สิบสอง ราย ทั้งหมดถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลบาซิไล มีความเสียหายทั้งอาคารยานพาหนะอย่างกว้างขวาง นั่นก็คือมีเจ็บนะคะ แล้วก็มีบาดเจ็บจากการหลบหนีเข้าศูนย์พักพิงด้วยกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ตรวจพบจรวด สิบ ลูกที่ยิงจากกาซาตอนใต้ ต่อมายืนยันนะคะว่า เอ่อ ไอ โอ เอฟ สามารถสกัดกั้นจรวดได้ ห้า ลูก จรวดลูกอื่นๆตกลงในสถานที่ต่างๆกัน นั่นก็คือ ได้ครึ่งเสียครึ่งโจมตีครั้งนี้ กองบัญชาการแนวร่วมภายในประเทศของอิสราเอลระบุว่าได้เปิดสัญญาณไซเรนเตือนภัยทางอากาศที่อัชดอด อัสเคลอน และก็เขตชานเมืองทางตอนใต้ของเทลอาวีฟด้วย หน่วยบริการรถพยาบาลของอิสราเอลนะคะ เอ่อต้องบุกเข้าไปในพื้นที่สี่แห่งนั้น เพราะว่ามีเศษขีปนาวุธตกลงมา ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บมีบ้านเรือนเสียหาย สังเกตว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายระหว่างที่รีบไปยังศูนย์พักพิง นั่นคือด้วยความตระหนกตกใจนะคะ เหยียบกันมั่ง ผลักกันล้มมั่งอะไรเหล่านี้ อันนี้บาดเจ็บไม่มาก ที่บาดเจ็บมากหน่อยก็อาจจะโดนจรวดหรือขีปนาวุธของกาซานั่นแหละค่ะ ที่รอดไปห้าลูกไม่สามารถสกัดได้ ช่องสิบสองเปิดเผยว่าจรวดทั้งกลุ่มถูกยิงมาจากเมืองเดียอัลบาลาใจกลางฉนวนกาซา ซึ่งไม่มีปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอล นั่นก็คือกองกำลังต่อต้านจะฉวยโอกาสฉวยจังหวะที่ฐานอิสราเอลเคลื่อนไปแห่งอื่นๆในแห่งที่ว่างเว้นจากการบุกก็จะดำเนินการ อันนี้แหละเมืองเดียอัลบาลาจะต้องโดนบุกอีกแน่ๆ เพราะว่า จากพิกัดที่เขาตรวจสอบได้โจมตีจากที่ตรงนี้ แต่อย่างอย่างว่าล่ะค่ะ หน่วยงานการต่อสู้ของฝ่ายต่อต้านไม่ได้อยู่บนดิน ฉะนั้นก็มุดดินต่อนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่ไปยังที่ที่ว่างเว้นจากการบุกหรือการโจมตีของอิสราเอล ท่ามกลางการต่อสู้ของฝ่ายต่อต้านนะคะ ใจกลางเมืองเทลอาวีฟ ชาวอิสราเอลนับแสนนะ จัดชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเนทันยาฮูครั้งใหญ่ เพราะไม่ใช่แค่ญาติตัวประกันนะคะ ฝ่ายค้านฝ่ายพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆ ออกมาร่วมชุมนุมด้วย เพราะว่าไม่รับฝ่ายขวาจัดของอิสราเอล เนื่องจากว่าไปสร้างสงครามรอบด้าน แล้วก็ทอดทิ้งตัวประกัน เรียกร้องให้ลาออก สารพัดเลยก็ป่วนสิคะ แต่เนทันยาฮูนู่นแจ้นไปปรึกษาธรรมที่วอชิงตันดีซี ซึ่งทรัมป์เองก็กำลังเจอกับการชุมนุมนับล้านขับไล่ทั่วประเทศค่ะ